บุญจันมาถึงบ้านห้องอาหารบอเมียอยู่เห็นตั้งแต่ปิดประตูคนกะกับตาบานเลยจ่าต้านต่อลูกสาวป้านนี้เด้อแม่เจ้าคงพักผ่อนนอนหลับ ไกระดับพ่อสลัวสองมัวบอเห็นทืนลูกกับพ่อได้มายืนแล่จ้องตาเหลียวมองใจว่าเวอกสิเพศแตกล่าวหนาวหอนกระทอกันส่วนผู้แม่เจ้านั้นคงม,มี คนมายืนถูกพองยุ่งมันเที่ยวที่อื่นันสิบืนไปหน้าแขนขาปัดลาลอยเลยจับแขนลูกน่อยมายืนจ้องซองประตูป่านใดเด้แม่ของโตจังสิหูผัวก,กับลูก ได้มาหาวาสนาเมียหักให้ตื่นนอนสะเดอเจ้าผู้บอนอ่นว่าลูกเขาหิวเขาทั้งหนาวจนตัวสัน่นเจ้าคงบ้านึกปันลืมสนิทบบคิดพอ่อ พ่อน่อยพ่อเม็ดงนะไวลูกเป็นกำมพาเมยยังบอท่านตายบอเสียดายความหักตั้งแต่ไหนเขานั้นเฮาพากันยืนเวา้าตปเงาจันลืมแล้วไปเจ้าบอกว่าสุดหัวใจ บ่อหักไผท้อไอาสาบานได้ต่อพระจั์ยังบ่มีท่อนั้นคืนที่สิพานีดอนป้าขี่หัวนาต่อปูตาลักบานเจ้าผู้เขียวใบว่าอ่านเป็นนักกรองของอาหารเลยเลืมบานสถานเก่า อาสายบานเสากลางสลัมตำต่อออยแถมเป็นงอยบ่อสิตาไอเหลาเดนอออ